JK แนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาไปใช้งานกันอยู่ค่ะ สามารถเข้ามาเลือกชมหน้าช่องกันได้เลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกันก่อนได้นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota อันติ๊ด ค่ะ รถปี 2012 เกียร์ออโต้นะคะ มีชุดแต่งค่ะตามรูปเลยนะคะ สีสันมีริ้วรอยบ้างบางจุด มีตำหนิบ้างบางที่ค่ะ เป็นรถมือสองราคาหลักหมื่นค่ะ เกียร์ออโต้เชื้อเพลิงปัจจุบันน้ำมันล้วนนะคะ ราคาคันนี้ 89,000 บาท เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างนิ่ม ภายในสวยสะอาดตาค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชนหนัก ภาษีไม่ขาด เล่มมีครบนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ เอกสารมีครบค่ะ รถอยู่ในเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะคันนี้ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยแต่งค่ะ ตามสภาพนะคะ 89,000 บาท ราคาตัดสด สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าด้วยและที่สำคัญควรเดินทางไปดูด้วยตนเองด้วยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ